และตอนนี้มีสต็อกในประเทศไทยแล้วนะครับ จัดส่งไม่เกิน 1-3 วันเท่านั้น OER Spinning Reel by SEASIR รอกตกปลาอีกหนึ่งรุ่นตัวฮิตตัวคุ้มค่าที่น้าหนวดเคยทำรีวิวให้ทุกคนได้ชมเรียบร้อยแล้ว และในเดือนนี้กันยายนกับโปรโมชั่น 9.9 ที่ทางค่ายได้นำเจ้าสินค้ารายการนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกคนครับ แอบบอกไว้ในคลิปนี้เลย ราคาโปรโมชั่นนี้โคตรคุ้มทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ เจ้ารุ่นนี้มีทั้งหมด 3 โมเดล เบอร์ 1,500 2,500 และเบอร์ใหญ่สุด 3,500 อัตราเกียร์ ratio 5.2 ต่อ 1 ball bearing 9+1 กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสม 10-12 กิโลกรัม ตัว body และโรเตอร์ผลิตจากวัสดุพลาสติก ABS ที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา spool อลูมิเนียม CNC ดีไซน์รูปแบบ spool ตื้นนะครับ เหมาะสำหรับการตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะสายตรงครับ พร้อมระบบร่องเสียงที่บิ้วติดอยู่ด้านในทำงานควบคู่กับคลิกเสียงที่ติดตั้งอยู่ที่แกน spool ครับ แขนหมุนทรง robot แบบเสียบที่มีความแข็งแรงไว้ใจได้แน่นอน และสำหรับตัวที่น้าหนวดถืออยู่นี้คือเบอร์ 1,500 สำหรับใครที่ชื่นชอบรอกตกปลาในงบประมาณจำกัดที่มาพร้อมกับสเปคที่อัดแน่นพิเศษแบบนี้ก็สามารถจับจองกันได้แล้วนะครับ ยิ่งในช่วงเดือนนี้นะครับ 9.9 โปรโมชั่นพิเศษที่ทางค่ายได้เตรียมไว้สำหรับทุกคน รวมถึงเรื่องของสต็อกสินค้าที่พร้อมแล้วในประเทศไทยจัดส่งไม่เกิน 1-3 วันเท่านั้น OER Spinning Reel by SEASIR.